สบายดีทุกคน มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดซุปผักกินเด้อ เฮาสิมาหาลักมังน้อย หาลักมังน้อยของเขาก่อน ของเฮาบ่มีดอก มีแต่ของเขาหั่นล่ะ มันอยู่สวนเฮา มันอยู่พื้นที่เฮาก็เป็นของเฮาหมด <laughs> ลุยสวนแต่เฮาคือเก่า อยากหยังก็มาหาเอา แขวงมะเขือปิดเอาเลยเนาะเซลเนาะ อืมมะเขือสมะ
มีคนมาลักหมาก หมากถั่วแม่เฒ่า
เด้อทุกคนเด้อ มาลักเอาเด้อ
เห็นบ่ทางเทิงอ่ะ
มาซอกหาลัก
เอาแน่ยอดกระเดื่อฮะ
ใส่
เนี่ย
ใส่
ผู้ผู้
นี่
อืม
กินไปแล้ว โอ้เบนี่ ตัวเดียว
เขาเชื่อไปเบิด นั่นแหละจึงถูกหลอกง่าย
โอ้ เจ็บเด้ จุกเด้
เอาบ่มักงูแงวแขวกระป๋อม เอาอีหลีได้ เดี๋ยว
ใส่
เดี๋ยว เอาวะ เอาได้
หลีกทางสัน สันสิเอาเอง
เออ หิวอ่ะ
บ่แม่น มันคือเหาะหั่นบ่
อืม เออ
ลักลักลัก
นี่คนลัก เบิ่งเอาเด้อสุเจ้าเอ้ย เก็บทุกส่วนที่ขวางหน้า ใส่ชุดเต็มชุดให้ได้มาลัก
ชุดมาลักผัก ชุดมากาเลย เสื้อนอน
<laughs> อันนี้แหละชุดมาลักเนาะ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังเด้อ เขาจับถุงซื่อๆได้ เอาไปเบิดขวน เอาบ่ยอมกระทัน นี่ค่ะ เห็นบ่คะ บักถั่วบักถั่ว
นี่คือผลงานที่เราลักมาได้
นี่ล่ะ บักถั่วเห็นบ่ยาวๆชุดแพทย์ แต่ชุดแพทย์ อืมแต่ก่อนมันถึกแต่ก่อนยาเอ้ย หมดครบบาดนี้หมดครบมือกล้องออกเลยแม่ ตัวการที่รัก รักทุกอย่าง ปวดนี่ได้ โดยเฉพาะแม่นคนเสื้อสีขาวไหลตกล็อกแซกแรก เอาหั่นเอานี่ บ่เป็นตาเฮ็ดหมู่แล้วบ่ มักรักโพด ดีแต่ค่อยบ่ได้เป็นหมู่เขาพวกเขามักรักค่อยเป็นเอื้อยเขา เขามักรักพวกนี้ดีแต่ค่อยบ่เป็นหมู่เขาแต่ค่อยเป็นเอื้อยเขา พอแล้วบ่ นี่นะเหตุผลที่มาลักโอ้จะเต็มถุงนะคนงานจนยัดบ่ขึ้น แล้ว
เกียมเกียมเกียมเสียผักซุปทุกคนมื้อนี้กินซุปผักเด้อมากินกันเด้อกับเชฟคนงามๆนี่
ให้ ให้อีน้ำมันชามาพักให้นะ
<laughs> นี่คนไปลักผักในตุการนี่
บ่ได้มี
ปายุเอ้ย
คนอยู่หันเด้อ
โงเกลืออะไรนะจะโทษจะโทษ
อืม ซุปผักซุปผัก แซ่บๆมาเด้
อยากกินข้าวกับโวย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 
อ
เนี่ยมึงหน้ามึงหน้าแหงฝ่าอยู่
ทีนี้เราจะไปฉีดผ่าหดเลย
จวดจวด
จาง พอดีละ
เร็วๆอืมข้าวคั่วด้วยค่ะ
แซ่บแล้ว บ่มีแนวอื่นอีกบ่ สิใส่นี่
ได้แต่มีทีละ
ผักบัวผักหอมเนี่ยท่าน
บ่บ่ใส่แล้วไม่ใส่
แซ่บเกิน
สองคำหนึ่ง เฮ้ยว่าจะไป
ในเมืองเป็นน้ำยาจีน
อย่าอย่าอย่านะ
เขาก็ต้องเฮ็ดไปจีน
ตายสมคิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไปไปนะ ก็มึงมาดูค่ะอีลุงหามากันถามถึงเราสามสิบพันมันแกงก็แพง จะมาเอาไม่
คนจะต่างนะ
กินได้เลย
บ่กินป่ะกินบ่กินเม็ดนะคุณนะ
เม็ดมัน
กินเม็ดมันกินเม็ดมันกินแต่กะมันดันหน่อยบ่กินคือเรา
กินกะเนาะ
ไม่รอดแต่เมื่อคืนนะ
อืม
เราบางๆเนี่ยเลย
แห้งแล้ว
นายบ่กินข้าว
น่าจะเท่าไหร่ อืมผมพ่อจะเห็นมาก
ก็ทำไม่ใช่หรอ
เอาปาดเอามันมาก่อน
ก็ทำเถอะ
ฮะ
กระโดดมันเอาไว้
ใช่ไหมฮะฮะ
มาไปละปฏิมาเราก็ยาวแค่ปัญหา มาเรียบร้อยแล้วใจเมื่อกี้ว่าหาหน้าเออมาแล้วมา
จำได้บอก
มันเป็นงอนเถอะมันเป็นงอนกระเตยแล้ว
ไปค่อยไม่ส่งอ่ะ
ก็จามไป มันตัวยังไงก็เดียว
ไปสิปะ
มากลัวไปดูกินได้
ยากจ้ะบอกบอกกล้าเก๋ละ ไปก็ให้ให้เราเพลงพูดละ
กินน้ำเดียว
อืม เป็นงอนตัวแบบมาผมนะ ยอดอันหมักน้ำยอดอย่างเนี้ย
อืม
นั่นแหละเด็ก
ต้องดูแลเนาะ
รู้แล้วไหม ว่างกันเลยเนาะ
กินข้าว อืม
ความเย็น
ไม่ว่าอะไรเย็นทัน
ตายเกิดเห็น
จุกความตาย
ชวนเขาเรียกกันมาสามมาสี่
บริษัทเดี๋ยวง่ายเลย
ตอนยากมันคืออิ่มเลยนะ
คือจะบอกเออคือจะบอกพ่อ
อืมงานมันเบิกเขา
อ่ามันก็มา
ไปบุญไปดูเขาให้หลับกล้วยลับเดี๋ยวใจหูเขาเจ้าติดถุงตุ๊ก
อืมไปเลย
แซ่บ ทักใครอ่ะ